สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่กับช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ายังอยู่กับ Komatsu PC สองร้อย รุ่นแปด เอ็ม โอ ครับ ยังขุดยัง งัดกันอยู่ครับสำหรับ ทีมงานเรานะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่เราต้องมาทำการเตรียมแปลงปลูกอ้อยนะครับ อ่าก็ยังอยู่กับทีมงาน เฒ่าแก่สังคือเก่านะครับ อ่าอยู่กับเจ้า เอ็ม โอ คือเก่าพี่น้อง Komatsu ยังงัดยังขุดกันอยู่ยังบ่ทันเสร็จยังแล้วกันพี่น้อง อ่ะยังขุดกันอยู่พี่น้อง เนื้อที่ก็ ประมาณสี่ไร่นะครับ ก็จนจะเสร็จแล้วนะครับเหลือบ่เยอะเท่าไรพี่น้อง คงจะได้ย้ายเข้าไปปูนพี่น้องเข้าไปยับเข้าไปอีกระยะทางก็บ่ไกลดอกพี่น้องประมาณโล อ่ะน่าจะได้ย่างไปนะครับบ่ได้ใส่เทรลเลอร์ไป ฝนก็ตกอยู่ซุมื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าหังบ่เป็นน้ำเป็นตอนให้ บ่พอสิได้น้ำดำไร่ดำนาบ่พอสิได้น้ำขังน้ำใส่ข้าวนะครับ ก็เยอะ พอสมควรอยู่สำหรับต่อนะครับนี่พี่น้อง ที่เฮา ขุดขึ้นมาแล้วนะครับ รอให้มันหมาดๆจักหน่อยก่อนพี่น้องจังสิได้เข้ามาเคลียร์ลิงอีกเที่ยนึง นะครับใส่รถไถดันตุ่มจูดใส่รถชีพชีพนะครับ มื้อนี้ได้พี่ฟอร์ดใหญ่เข้ามานะครับ มาคันเดียวพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งการขุดครับ อ่าขุด ผู้เพิ่นชำนาญแล้วผู้เพิ่น มีประสบการณ์นะครับในการขุด ในการงัดตอ
แต่เราเมาเหล้ามา ก็แบกเมียฟ้าวไป ห้าโมงแลงก็มา ท่าเฮ็ดถาดแทน
มื้อนี้ได้ ผู้บ่าวพัก อ่า โชเฟอร์พักมื้อนี้นะครับ อ่าประสบการณ์เพิ่นก็ พอสมควรอยู่นะครับ สำหรับ โชเฟอร์พัก ไอ้หนุ่มตัวดำ อ่าเพิ่นก็ ช่วงนี้เพิ่นก็ว่างมือไป โดนเติบอยู่พี่น้อง ก็หากินเป็นรายวันครับสำหรับโชเฟอร์พัก แต่ว่าเพิ่นบ่ขับประจำนะครับเพิ่น มี กิจการของเพิ่นนะครับ เพิ่นมีกิจการของเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นบ่รับงานประจำนะครับ เพิ่นก็สิรับแค่งานรายวันนะครับ เฮ็ดซอยได้ช่วง สองมื้อสามมื้อไปจังซี่พี่น้อง คันเพิ่นยากเวียกเพิ่นหรือว่ามียากทางกิจการทาง งานของเพิ่นเพิ่นก็บ่บ่มานะครับเพิ่นก็บ่มา เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ หารับจอบรายวันครับ บ่สังกัดนะครับบ่สังกัดทีมใดครับ สำหรับโชเฟอร์พัก มื้อนี้เขามาซอยเฒ่าแก่สังมื้อนี้นะครับ กินรายวันพี่น้อง เหลืออยู่นี่แหละครับ ส่วนที่เฒ่าแก่สังยืนอยู่นี่แหละพี่น้องต่อยังเหลืออยู่นะครับส่วนนี้ล่ะ เหลืออยู่ประมาณสิบต่ออยู่มั้งนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ อ่ะประมาณสิบสิบกว่ากว่าต่ออยู่พี่น้อง งัดครับงัด การ ปลูกอ้อยนี่ก็ต้องรื้อตอรื้อหยังออกพี่น้องเพราะว่า ยามปลูกยามหยังมันก็ ค่อยถ้าตำถ้าส้นเครื่องปลูกเฮานะครับ มันยังดังตับตับแตบแตบ ผู้มือนี่ก็หาคนตัดยากนะครับอ้อยพี่น้องก็เลยได้ ต้องเอาตอออกให้เบิดนะครับเพราะว่าเฮาใส่รถตัดนะครับแปลงใดก็ก็สร้างนะครับพี่น้อง ผู้มือนี่ คันเอาตอออกบ่เบิดมันก็ลำบากกับรถตัดครับ บางเทื่อก็ เขาบ่เห็นตอเห็นหยังสิเขาก็ตำเขาก็ส้นไปนะครับ แต่ว่าเขาก็บ่อยากเขามาตัดให้นะครับสำหรับ พื้นที่ที่ใช้รถตัดนี่พี่น้อง ต้องเอาตอเอาหยังออกให้เบิดนะครับ
มามา ต่อไปนี่ได้ส่วนรถไถไปบ่
ได้
ตาเองเอาว่าสันพังเอาว่าสัน
ได้กี่ <laughs> หายบ่ว่า
บาดที่คนแรงแรงแกนแกนเอาว่าสัน
<laughs> ฮั่มฮั่มอยู่ติ
เออเดี๋ยวเพิ่งหักเลิกว่าสัน
เออ
ไอ้วันสู่ว่าสัน
ว่ามันคักก็สั่นนี่ตะกี้ก็ได้เนาะ
ก็เลย หัวเด้อ
เออ อยู่หม่องใดแล้วนายพินบ่
เออ นาย
คือพอสมัยเฮาบ่มีแมคโครนะครับพี่น้อง เอารถไถ ฟอร์ดเนี่ยครับฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ คันที่บุกเบิก ตำเอาสั่นเนาะครับ ส่วนสีได้แต่ละเงาแต่ละตอส่วนสีได้เอาออกได้นะครับ รถจน บอบช้ำเบิดนะครับสำหรับรถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ พอมีแมคโครเข้ามาแล้วโอ้คิดย้อนหลังเบิ่งแล้ว เลี้ยตัวรถไถนะครับ ดันเอาวสันพี่น้อง ดากม่นแม่งแข้ง อ่าส่วนสีได้แต่ละต่อ ตอนนี้ก็ ต่อศาสตร์ครับต่อศาสตร์
ตัดเอาซุ้มงามๆออกไปเนี่ยจักเหงาสองเหงาบ่ น้ำมัน
อ่ะ
ไปฝากกับพี่จัก ต้นสองต้นบ่
เออ <laughs> จะไปไว้หมองได้ล่ะ <laughs> เอาไปท่าสแลกบ่
เอาไปกินคนที่ <laughs> ปานคนในตาเราสวยด้วย
เอ้ย
ไปเก็บไม้แปลงนั่นล่ะ
โอ้ไม่น้ำเกี้ยง <laughs>
ก็
โอ้
เป็นอย่างไงดีนะ
เออ ยาง
หากได้ไฟบัด
เออ ตาตูบตาบวมนะครับเจอไม่เกี้ยง เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ อ่ะคลิปต่อไปนะครับ กับทีมงานถึงแก่สังเฮา อยู่กับช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่ง บอกจากันคือเก่าพี่น้อง อ่าว่าได้ว่าว่าได้ไปใส่ดอกพี่น้อง อยู่กับแมคโครอยู่กับรถไถนี่ละผมก็ได้ จอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่น้ำเพิ่นนี่ อ่าถ่าย YouTube ไปน้ำพี่น้องอ่า ผมก็กินรายวันคือกันละผมก็ได้ อ่า คือกันกับโซเฟอร์แมคโครพุ่นละ <laughs> สู้กันไปพี่น้องอ่า ได้เล็กๆน้อยๆใครก็เฮาบ่ได้ดอก ช่วงนี้เฮาก็ เริ่มสิบ่มีเวียกมีงานมีการทำหรอก มาหารับจ้างรายวันเอาพี่น้องผมก็รับจ้างรายวันคือกันล่ะผมก็ได้ อ่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลากันส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม